สวัสดีคอหนังโหดที่อยู่ในโลกและนอกโลกกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกับแอดอีกแล้วนะครับ จากช่อง LEGACY Studio วันนี้แอดหยิบหนังเรื่องหนึ่งมาเล่าให้กับคนดูได้ฟังอีกเหมือนเดิมครับ หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า OFFSPRING เป็นเรื่องราวของครอบครัวเดวิดที่ถูกเผ่ามนุษย์กินคนนั้นบุกเข้ามาฆ่า และพยายามที่จะเอาลูกน้อยของพวกเขาไป หนังจะสนุกโหดแค่ไหนไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปได้เลยครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับแอดด้วยนะครับ ถ้าคนดูพร้อมกันแล้วป่ะแอดจะพาไปทัวร์หนังนรกเรื่องนี้กัน ได้มีครอบครัวหนึ่งย้ายมาอาศัยที่เมืองชนบทเล็กๆแห่งนี้ เพื่อหลบหนีปัญหาในอดีต ชายคนหนึ่งได้ออกมาสูบบุหรี่ข้างนอก และได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งกลางดึก เธอนั้นแต่งตัวเหมือนกับคนป่า ก่อนที่เธอนั้นจะเดินหายไป ชายหนุ่มนั้นได้กลับมายังห้องนอนเพื่อดูเมียและก็ลูกของเขา ตัดมาที่หญิงสาวคนหนึ่ง เธอนั้นได้มายังบ้านหลังนี้ ด้วยอาการที่มึนเมา เธอได้เข้าไปในบ้านก็ต้องพบกับภาพสยองที่อยู่ในบ้าน เมื่อหนึ่งในครอบครัวของเธอนั้นถูกฆ่า และชำแหละเป็นชิ้นส่วนที่กระจัดกระจายอยู่เต็มห้องครัว แล้วก็ได้มีเหล่าคนป่านั้นอยู่ในห้องนั้นด้วย มันได้กำลังรอเธออยู่ จนหนังนั้นตัดมาที่กลางดึกคืนหนึ่ง ได้มีตำรวจสองนายมาเคาะประตูบ้านของอดีตตำรวจที่มากประสบการณ์อย่างจอร์จตอนดึก ตำรวจทั้งสองนั้นขอให้จอร์จนั้นไปช่วยไขคดีที่บ้านหลังหนึ่ง เมื่อพวกเขาไปถึงก็ต้องพบกับสภาพศพที่เละและกระจัดกระจายภายในบ้าน พร้อมคราบเลือดที่ละเลงอยู่ในห้องครัว ตำรวจนายหนึ่งได้บอกกับจอร์จว่ามันได้ควักหัวใจของเธอออกไป ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ คล้ายกับคดีหนึ่งที่จอร์จเจอในอดีต และพยายามตามล่าตัวฆาตกรที่เป็นมนุษย์กินคนอยู่นาน ในตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปี ได้มีคดีแนวนี้เกิดขึ้นมาที่เกาะแห่งนี้ เขาสืบจนได้ข้อมูลมาว่าน่าจะเป็นลูกหลานของชายที่เฝ้าประภาคารที่หายตัวไป และถูกทิ้งให้พวกเขานั้นต้องใช้ชีวิตด้วยความอดอยาก เมื่อไม่มีใครได้รับการสั่งสอนตั้งแต่เด็ก สัญชาตญาณของมนุษย์จึงจำเป็นที่ต้องเอาตัวรอดด้วยการกินเนื้อคนเป็นอาหาร ที่เกาะแห่งนี้นั้นไม่มีทั้งสัตว์ป่าและผลไม้ ไม่แปลกใจเลยที่พวกมนุษย์กินคนเหล่านี้จะออกตามล่ามนุษย์ที่มาท่องเที่ยวหรือชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่เกาะแห่งนี้ เมื่อชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่นี่รู้ข่าวว่ามีมนุษย์กินคนอาศัยอยู่ จึงพากันหวาดกลัวและย้ายหนีเข้าไปอาศัยภายในเมือง เรื่องราวของมนุษย์กินคนนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลาจนถึงปัจจุบันได้มีเหตุการณ์คล้ายๆกันเกิดขึ้นอีกครั้ง และจอร์จนั้นก็ยังมั่นใจอีกว่ายังไงก็ต้องเป็นฝีมือมนุษย์กินคนพวกนี้อีกแน่ ตัดมาที่ครอบครัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเดวิดและเอมี่ พวกเขานั้นเป็นครอบครัวที่ย้ายมาอาศัยที่บ้านพักตากอากาศ พร้อมกับลูกทารกแรกเกิด เคลลี่เพื่อนในอดีตของเอมี่ก็ได้เดินทางมาขออาศัยอยู่กับครอบครัวของเอมี่ที่บ้านหลังนี้ด้วย พร้อมกับลูกชายของเธอที่มีชื่อว่าลุค เธอนั้นมาขออาศัยเพื่อหนีจากสามีเฮงซวย ที่วันๆนั้นเขาไม่ทำอะไรสร้างแต่ปัญหา และยังเป็นไอ้ขี้เมาที่ชอบทำร้ายพวกเธอเพื่อระบายอารมณ์ สตีเฟนสามีของเคลลี่นั้นก็ได้โทรหาเอมี่ และเขานั้นก็กำลังขับรถมายังที่บ้านหลังนี้อีกด้วย พวกของเดวิดนั้นจึงนั่งคุยกับเคลลี่ ในตอนนี้เคลลี่นั้นมีปัญหาหย่าร้าง และสตีเฟนนั้นก็ถูกศาลสั่งไม่ให้เข้าใกล้ครอบครัวพวกเขาอีกด้วย เดวิดนั้นจึงตัดสินใจโทรไปหาตำรวจที่เขารู้จัก แต่โทรไปก็เป็นภรรยาของเขานั้นรับสาย เดวิดได้โทรไปขอความช่วยเหลือ เธอจึงตอบไปว่าถ้าจะให้ตำรวจไปเฝ้าที่บ้านของพวกเขานั้นไม่สามารถไปได้ เพราะตำรวจทั้งโรงพักตอนนี้ออกไปสืบคดีฆาตกรรมกันหมด จึงให้เดวิดนั้นช่วยเหลือตัวเองไปก่อน ตัดมาที่สตีเฟน เขานั้นได้ขับรถมุ่งหน้ามาที่บ้านของเอมี่ ด้วยความเจ้าชู้เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ยืนโบกรถอยู่ข้างทาง เขาจึงตัดสินใจจอดรถและรับเธอขึ้นมา หลังจากนั้นเขาก็ได้เริ่มลวนลามเธอทั้งคำพูดและการกระทำ เมื่อหญิงสาวรู้ตัวว่าไม่ปลอดภัย จึงได้ขอให้สตีเฟนนั้นหยุดรถ เธอนั้นจะขอลงไปเอง สตีเฟนจึงจอดรถให้หญิงสาวคนนั้นลงไป และก็ได้ขับรถมุ่งหน้าไปบ้านของเอมี่ต่อ ตัดมาที่ถ้ำของเหล่ามนุษย์กินคน ที่มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่อาศัยกันอยู่ พวกมันต้องการกินเลือดจากเด็กแรกเกิด เพราะคิดว่าพวกมันนั้นถูกสาป และตอนนี้พวกมันนั้นก็ได้เล็งครอบครัวของเดวิด เมื่อตกกลางคืน หญิงสาวในเผ่ากินคนนั้น ก็ได้มาเคาะประตูหน้าบ้านของเดวิดในสภาพที่เลือดท่วมตัว ทางพวกของเดวิดนั้นจึงคิดว่าเธอนั้นถูกทำร้ายมา จึงเปิดประตูให้เธอนั้นเข้ามาก่อน คนที่เหลือจึงต่างพากันวิ่งกูเข้ามา เดวิดก็ถูกหญิงสาวที่เขานั้นช่วยเหลือกัดเข้าไปที่คอ ทั้งเอมี่และเดวิดนั้นก็ถูกพวกมันจับได้ และมันก็ได้จับเอมี่ขึงไว้ที่โต๊ะ เคลลี่เธอเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นจึงตั้งสติและวิ่งขึ้นไปบนห้องเอาลูกของเอมี่มาด้วย และเธอกับลูกต่างพากันกระโดดหนีออกจากหน้าต่าง และอุ้มลูกของเอมี่วิ่งหนีเข้าไปในป่าพร้อมกับลูกลูกชายของเธอ เดวิดนั้นถูกพวกมนุษย์กินคนใช้มีดกรีดไปที่หน้าอกลากยาวไปถึงท้อง และมันนั้นก็ได้ควักเครื่องในของเขาออกมากินสดๆ สุดท้ายเดวิดนั้นก็ขาดใจตายในเวลาต่อมา เพียงไม่นานสตีเฟนนั้นก็ได้ขับรถมาถึงที่บ้านของเดวิด และบังเอิญเจอเข้ากับกลุ่มมนุษย์กินคนที่กำลังจะออกตามล่าตัวของเคลลี่ เมื่อมันเห็นว่ามีคนมา มันจึงพากันวิ่งกูไปยังที่รถของสตีเฟน สตีเฟนนั้นได้ขับรถหนีจนสลัดพวกมันนั้นหลุดออกไปได้ เมื่อขับหนีไปได้ไม่นานก็เจอเข้ากับกลุ่มตำรวจของจอร์จที่ขับรถสวนเลนมา เขาจึงจอดรถไปขอความช่วยเหลือ และเล่าว่าเขานั้นถูกคนป่าไล่ฆ่ามาจากบ้านของเดวิด ทางตำรวจจึงส่งเลขทะเบียนรถของสตีเฟนให้ทางศูนย์เช็คก่อนที่ศูนย์นั้นจะตอบกลับมาว่ารถคันนี้เป็นของสตีเฟน และก่อนหน้านี้เดวิดนั้นโทรมาแจ้งตำรวจเพราะสตีเฟนนั้นมีคำสั่งศาลห้ามเข้าใกล้ สตีเฟนที่ได้ยินวิทยุก็ได้วิ่งหนีเข้าไปในป่า ตัดมาที่แม่ลูกเคลลี่ พวกเขานั้นได้พากันขึ้นมาแอบที่บ้านต้นไม้ เพื่อหลบเหล่ามนุษย์กินคน เคลลี่ได้ยินเสียงของพวกมัน จึงให้ลุกนั้นแอบดูว่ามันมีกี่คนและกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน เมื่อเห็นว่าพวกมันไปแล้วจึงตัดสินใจลงจากบ้านต้นไม้ และจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือ แต่สุดท้ายก็ถูกหนึ่งในพวกมันนั้นดักเอาไว้ เคลลี่จึงส่งลูกของเอมี่ให้กับลุคพาหนีไป และเคลลี่ก็ได้เข้าไปสู้กับมัน เพื่อถ่วงเวลาให้ลุคลูกชายของเธอ พาเด็กทารกวิ่งหนีออกไปให้ไกลที่สุด แต่สุดท้ายเคลลี่นั้นก็โดนพวกมันทำร้ายจนสลบ เมื่อกลุ่มตำรวจได้มาตรวจที่บ้านของเดวิดก็ไม่พบเจอใคร เจอแต่คราบเลือดที่กระจัดกระจายอยู่เต็มบ้าน พร้อมกับศพของเดวิด พวกตำรวจยังเจอเปลของเด็กเล็กที่อยู่ในบ้านอีกด้วย จึงพากันออกตามล่าพวกมนุษย์กินคน พวกของมนุษย์กินคนนั้นก็กำลังจะกลับไปที่ถ้ำของมัน ก็ไปบังเอิญเจอเข้ากับสตีเฟนที่หนีตำรวจมา ก่อนที่พวกมันนั้นจะวิ่งไปฟันที่ขาของสตีเฟน จนทำให้เขานั้นไม่สามารถเดินได้ ทางฝั่งของตำรวจนั้นก็ได้ตามรอยมาถึงที่ชายหาดเพียงไม่นานพวกเขานั้นก็ถูกซุ่มโจมตีจากเหล่ามนุษย์กินคน ตำรวจคนหนึ่งได้ยิงเด็กในชนเผ่าจนมันตายคาที่ ส่วนจอร์จนั้นก็ถูกทำร้ายจนเขานั้นสลบไป สุดท้ายพวกมนุษย์กินคนนั้นก็ได้ฆ่าเหล่าตำรวจตายจนไม่มีเหลือ พวกมันคิดว่าจอร์จตายแล้วจึงพากันกลับมาที่ถ้ำและให้เด็กคนหนึ่งอุ้มเอาศพไปฝังดิน ลุคได้พาลูกของเอมมี่มาแอบที่บ้านต้นไม้อีกครั้ง ก่อนที่ลุคนั้นจะตัดสินใจวางเด็กและสัญญาว่าจะกลับมารับเขาทีหลัง ลุคนั้นได้ตามพวกมนุษย์กินคนไปแบบเนียนๆ จอร์จนั้นก็ได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาก็พบว่ากลุ่มของพวกเขานั้นตายห่าเรียบ ก่อนที่จอร์จนั้นจะตัดสินใจยิงปืนขึ้นฟ้าสามนัด เพื่อรอให้พวกมันนั้นออกมาล่าเขา ทางเหล่ามนุษย์กินคนนั้นก็ได้จับตัวของสตีเฟนเข้ามาในถ้ำอีกด้วย รวมทั้งเอมี่และเคลลี่ก็ถูกจับมาด้วยเช่นกัน ทางเคลลี่นั้นก็ได้เจอเข้ากับสตีเฟนภายในถ้ำด้วย พวกมันได้อุ้มเด็กทารกที่เกิดมาจากพวกมัน บังคับให้เอมี่นั้นเป็นคนให้นมกับลูกของพวกมัน หลังจากนั้นพวกมันก็พยายามถามหาเด็กจากเคลลี่ จึงทรมานเธอต่างๆนานา เพื่อให้เธอนั้นบอกที่ซ่อนของเด็ก ตัดมาที่จอร์จตอนนี้เขาได้เดินตามรอยพวกมันมาเรื่อยๆ ก็ไปบังเอิญเจอเข้ากับหนึ่งในพวกมันดักเล่นงานเขาอยู่ แต่มันนั้นยิงจอร์จไม่โดน สุดท้ายก็ถูกจอร์จยิงสวนจนมันตายในที่สุด จอร์จได้ตามรอยไปเรื่อยๆ ก็เจอเข้ากับลุคที่แอบอยู่ข้างป่า เขาจึงถามกับลุคว่าพวกมันนั้นไปทางไหน ก่อนที่ลุคนั้นจะชี้เข้าไปที่ถ้ำแห่งหนึ่ง และก็บอกกับจอร์จว่าพ่อและแม่ของเธอนั้นก็ถูกจับไปยังที่นั่นด้วย รวมถึงเอมี่ครอบครัวของเดวิด จอร์จจึงได้สั่งให้ลุคนั้นแอบรออยู่ที่นี่ กำลังเสริมนั้นกำลังมา เดี๋ยวเขานั้นจะเข้าไปช่วยพ่อแม่ของลุคให้เอง ตัดมาที่กลุ่มของเอมี่ ตอนนี้นั้นเธอทนไม่ไหวที่ต้องเห็นเพื่อนรักของเธอนั้นถูกทรมานด้วยการกัดตามร่างกายทั้งเป็น จึงตัดสินใจที่ยกเด็กทารกขึ้นมา และก็ได้สั่งให้พวกมันนั้นหยุดถ้ายังไม่หยุดเธอนั้นจะโยนเด็กคนนี้ลงพื้น สตีเฟนจึงด่าเอมี่ว่าทำบ้าอะไรเดี๋ยวก็ตายห่ากันหมด เธอจึงตอบกลับไปว่าไม่ว่ายังไงพวกมันนั้นก็ฆ่าเราอยู่ดี แกมันไม่ใช่คนที่ทนดูเมียของตัวเองโดนทำร้ายต่อหน้าต่อตา สตีเฟนจึงใช้จังหวะที่พวกมันจ้องแต่เอมี่คลานหนีออกจากถ้ำไป เมื่อคลานออกมาก็เจอเข้ากับจอร์จที่กำลังที่จะเข้ามาภายในถ้ำ จอร์จจึงต่อยสตีเฟนนั้นจนสลบไป พวกมนุษย์กินคนจึงจะเข้าไปหาเอมี่เมื่อเอมี่เห็นว่าพวกมันไม่หยุดจึงตัดสินใจโยนเด็กทิ้งไป และหยิบปืนที่อยู่ภายในถ้ำขึ้นมาขู่แต่เธอนั้นก็ถูกพวกมันตบจนปืนลั่นไปโดนคนในกลุ่มของมันในตอนนั้นเองจอร์จนั้นก็ได้โผล่มายิงพวกมันได้หลายคนทางเอมี่จึงจับเด็กมนุษย์กินคนกดหน้าไปที่กองไฟทางจอร์จนั้นเขาก็โดนหนึ่งในพวกมันวิ่งเข้ามาใช้มีดแทงไปที่หน้าอกของเขาก่อนที่เขานั้นจะยิงใส่มันและตัวเขานั้นก็ล้มลงจนตายไปอีกคนหนึ่งทางเคลลี่จึงเดินเข้ามาช่วยเอมี่พยุงกันเดินออกจากถ้ำนรกแห่งนี้ไปเพียงไม่นานหญิงสาวคนเดียวในเผ่ากินคนนั้นก็ได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งแผลจากการโดนยิงนั้นไม่ได้โดนจุดสำคัญเธอจึงลากตัวชายแก่ที่สติไม่ดีที่ถูกล่ามอยู่ในถ้ำออกไปกับเธอด้วยตัดมาที่สตีเฟนเขาได้คลานมาเจอกับหญิงในเผ่ากินคนที่เดินออกมาเจอกับสตีเฟนพอดีเธอนั้นได้ใช้ขวานฟันไปที่หัวของสตีเฟนจนหลุดและเข้าไปกัดกินสมองของสตีเฟนแบบสดๆชายแก่ได้ใช้จังหวะหยิบมีดตอนสาวกินคนเผลอเมื่อสาวกินคนหันมาก็ถูกชายแก่นั้นใช้มีดแทงไปที่ท้องจึงจับชายแก่นั้นหักคอเธอนั้นเดินลึกหายเข้าไปในป่าเด็กจากเผ่ากินคนที่รอดมาได้คนหนึ่งก็ได้ตามหาเด็กทารกจนเจอมันได้ปีนขึ้นไปที่บ้านต้นไม้ก็เจอเข้ากับเด็กทารกที่ถูกวางไว้กับพื้นตัดมาที่พวกของเอมี่ก็ได้รับการช่วยเหลือจากกำลังเสริมตำรวจจึงถามกับเอมี่และเคลลี่ว่าเด็กอีกคนนั้นอยู่ที่ไหนลุคจึงอาสาที่จะพาตำรวจไปเมื่อมาถึงลุคนั้นก็ได้ปีนขึ้นไปบนบ้านต้นไม้และก็ได้ไปบังเอิญเจอกับเด็กมนุษย์กินคนโดยบังเอิญทั้งคู่นั้นจึงเข้าใส่เดี่ยวกันจนสุดท้ายลุคได้หยิบขวานของมันขึ้นมาได้และใช้มันฟันไปที่หน้าอกของเด็กกินคนจนมันนั้นร่วงตกลงจากบ้านต้นไม้เสียงเด็กทารกนั้นก็ได้ร้องขึ้นมาลุคจึงเดินเข้าไปหาเด็กน้อยนั้นยังโชคดีที่ยังไม่โดนทำร้ายก่อนที่หนังนั้นจะตัดจบไปก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง OFFSPRING และแอดยังรู้มาว่ายังมีภาคต่อของหนังเรื่องนี้อีกแต่ใช้ชื่อเรื่องว่า Woman แอดขอสรุปเรื่องนี้อีกรอบนะครับครอบครัวของเดวิดนั้นได้มาพักที่บ้านตากอากาศและเคลลี่ก็หนีสามีของเธอมาอาศัยที่บ้านของเอมี่แต่โชคร้ายถูกพวกกลุ่มมนุษย์กินคนนั้นเข้ามาทำลายพวกเขาเพื่อที่จะเอาเด็กทารกและพวกเขาก็ถูกจับตัวไปที่ถ้ำจนสุดท้ายนั้นก็ถูกยิงตายด้วยฝีมือของจอร์จที่ตามมาช่วยเหลือแต่หนึ่งในกลุ่มมนุษย์กินคนนั้นก็ได้ฟื้นขึ้นมาเพราะบาดแผลนั้นไม่ได้โดนจุดสำคัญก่อนที่เธอนั้นจะเดินหายเข้าไปในป่าลึกถ้ารักกันชอบกันก็ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดซับให้กับทางช่องของแอดด้วยนะครับวันนี้แอดขอตัวลาคนดูไปก่อนบ๊ะบุยบ๊ะบุยครับ